ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Deoz Gamer วันนี้เราก็กลับอยู่เกม FIFA Online 4 นะครับ วันนี้นะครับเราก็ไม่ได้มาเล่น Ranking ไม่ได้มาแข่งนะครับ แต่เราจะมาเปิดการ์ดที่ผมดองไว้เล่น เดี๋ยวมาดูครับว่ามีการ์ดอะไรบ้าง ต้องบอกก่อนนะครับว่าการ์ดพวกนี้ไม่ใช่การ์ด ธรรมดา มันเป็นการ์ดเช่าครับผม
Nope.
เป็นการ์ดพวกไอคอนแล้วก็นักเตะบวก8เนี่ย นี่ครับไอคอนมีอยู่ 4 ใบ VTR Stat 90 บวกบวก 8 2 ใบ แล้วก็ New Gen นะครับ บวก 8 อีก 2 ใบ ก็คิดว่าถ้าเปิดได้ตัวดีๆอาจจะมาทำการรีวิวนะครับ ผมคิดว่าแม่งน่าจะโหดน่าดูเลย ไป เดี๋ยวเราไปเปิดไอคอนเล่นดูก่อน อยากได้ตอเลสอะเอามารีวิว เล่น ไป ใบแรก ปึ๊บ เฮ้ย วิ่งมา ตัวขาว โอ้โห เบอร์ 21 ใครวะ ใครครับเนี่ย ฟิลิปลาม โอ้โห เนี่ย ถ้าเราเปิดแบบ ไม่มี ความกดดันนะ แม่งจะได้ตัวดีๆ แต่ถ้าการ์ดไหนแบบเสียตังค์ไอ้เหี้ยแม่ง ตัวเน่าๆ ไป ใบที่2 ใครวะ อุ๊ย ตัวดำ เอเซียน โอ้โห ผมมีแล้ว
Nope.
แหม ขิงด้วย นะครับ ไป ใบที่3 ขอตัวแบบ หลัก 4-5 หมื่น M อ่ะ มีป่ะ เฮ้ย เนี่ย จุดเข็นเจ้า ไอ้เชี่ยเบคแฮม เนี่ย ทีอย่างเงี้ย เนี่ย ทีเงี้ยเบคแฮมมา โอ้โห ที่เปิดเองแม่งอย่างเน่า โอ้โห เบคแฮมมาว่ะ อาจจะเอาไว้รีวิวนะ เดี๋ยวลองดู แต่ผมทำฟูลเชลซีดิ แม่ง มันจะได้แบบค่าพลังไม่ได้โหดสุดของมันน่ะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองเอามารีวิวดูการส่งการเปิดบอล ไปครับ ใบต่อไป ต่อเลสแล้วแหละ ใบต่อไป ปึ๊บ เฮ้ย เบอร์8 แลมพาร์ด ใครวะ เจอหลาด โอ้ นึกว่าแลมพาร์ด โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปเปิดการ์ดบวกแปลงต่อ โอ้ ได้เบคแฮม โอ้ ถ้าเป็นแบบการ์ดที่แบบใช้ได้แบบจริงๆนะ ไม่ใช่เช่านะบอกเลย สุดติ่งกระดิ่งแมว ไป เราไป next gen ก่อน new gen ใบแรกบวก8โกเหรอ ไม่ใช่โก มันเป็น4ชุดมัน ใครวะเนี่ย ไม่รู้จัก บวก โอ้โห 8,000 ล้าน นะครับ ใบที่2 เบอร์20เบอร์ไม่สวยจะบอกตัวเก่า เฮ้ย มึงล็อกปะเนี่ย โอ้ การ์ดเช่ายังล็อกอีกเหรอ มันบอกให้ทับไปเลยไหมแบบ2วัน โอเค ก็ เป็น6วันครับ การ์ดใบนี้ ไม่รู้มันทำห่าเลย ไปครับ อีก2ใบสุดท้าย ปีนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสลาตัน อิบราฮิโมวิชนะครับ ที่ดีที่สุด แต่ถ้าบวก8แม่ง หลายแสนล้านน่ะ ไป ใบแรก ไม่มีอะไรต้องกดดันครับ เพราะมันเป็นการ์ดเช่า ปึ๊บ เบอร์8 อังกฤษป่ะเนี่ย เจน ใครวะ ไม่รู้จักอะ ปาลาซิโอ คือใครครับ ไม่รู้ครับ
Nope.
ไป ใบที่2ปึ๊บ เบอร์10 โห เบอร์ก็ไม่สวยเลย อังกฤษ เบอร์18 เดโฟ โอ้โห 100,000 ล้าน เดโฟ โอ้โห โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูก่อน เราได้นักเตะอะไรบ้าง นี่นักเตะที่เราได้เป็นเช่ามา ก็ได้เบคแฮม เดี๋ยวดู stat เบคแฮมดิ โอ้โห นี่ขนาดบวก1นะ ดู over แม่ง โอ้โห ยังแดง คิดว่าน่าจะโกงสุดๆ เดี๋ยวลองเอามาเล่นดู ลองมาดูว่ามันจะโหดหรือเปล่า อาจจะต้องเป็นคลิปหน้าครับ คลิปถัดไป หรือถ้ามันเล่นแล้วไม่เข้ามือผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ อาจจะเล่นไม่ดีก็ได้ เดี๋ยวดูอีกที โอเคครับ งั้นถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ